สวัสดีค่ะ ตอนนี้ น้องเอด้าเล่นอะไร อุ้ยปวดอะไรของใครเนี่ย ตอนนี้น้องเอด้ามารอพี่ภาวินนะคะ พี่ภาวินจะ จะขับเครื่องบินค่ะ ไม่เล่นลูกไม่เล่นของใครก็ไม่รู้ ของใครก็ไม่รู้ค่ะ ไม่เล่นค่ะ รองเท้าเอด้าอยู่ไหนเนี่ย ดูพี่ภาวินอยู่ไหน ภาวิน ภาวิน ภาวินครับ เอด้า พี่ภาวินจะขึ้นแล้วค่ะ เอด้า อ่า ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วอู้ ภาวิน ภาวิน โอ้โห อยู่ไหนเนี่ย มองไม่เห็นละ <laughs> เอ๊ะเฮ้น้องอ่ะ เฮ้เฮ้น้อง โอ้โห สูงเลย สูงเลย เอด้าเห็นพี่ภาวินไหมลูก <laughs> เอด้างงเลยค่ะ เฮ้ยเอด้าตื่นเต้น เอด้าตื่นเต้น เอด้าตื่นเต้น <laughs> เอด้าตื่นเต้นนะ <laughs> น้องเอด้ามาม่าอยู่นี่ลูก ทำไรเอด้า สนุกไหมลูก จบยัง จบยัง โอ้โห นาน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  ปีที่แล้วพี่วินไม่กล้าค่ะ ปีนี้ ปีนี้ได้เลย ปีนี้พี่ภาวินได้เลยสามขวบ พี่ภาวินกล้าเล่นแล้วค่ะ ดีดอยู่คนเดียวเนี่ย เออดีดสาวดีด จบแล้ว โอ๊ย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 จบแล้วจบแล้ว โอ๊ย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 โยกเยกโยกเยกโยกเยก โอ๊ยโยกเยกโยกเยกโยกเยก ตกแล้ว เครื่องบินลงแล้วค่ะ เครื่องบินลงแล้วค่ะ โอ้โห เก่งจังเลย บาย เอด้าปะไปหาพี่ภาวินกันปะบายบาย